สวัสดีค่ะ วันนี้จะ เอ่อ พาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกผักชีกันนะคะ ก่อนอื่นนะเราก็จะบดเมล็ดผักชีให้หยาบๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปนำไปใส่กระปุกนะคะ เราต้องรองด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็พรมน้ำให้ชุ่ม หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้จนกว่ารากจะงอก อันนี้ก็อายุประมาณอาทิตย์กว่าๆละ ก็นำมาลงดินนะคะ อันนี้จะทดลองใช้กระดาษทิชชู่วางก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำเมล็ดลงนะคะ เพื่อที่ได้กะระยะห่างนะคะ ว่าจะวางให้ห่างกันแค่ไหน จริงๆไม่จำเป็นจะต้องใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้นะ อันนี้แค่ลองทำเฉยๆนะคะ แล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ดินกลบนะคะ จะกลบดินให้อย่าบางจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวต้นผักชีขึ้นมาเขาจะล้มได้ สองเดือนผ่านไปก็จะได้เห็นผักชีแบบนี้ เก็บทานได้แล้ว อยู่สหรัฐนะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาเราจะปลูกผักอะ เราก็จะปลูกได้แค่ช่วงหน้าร้อนนะคะ ซัมเมอร์ ช่วงซัมเมอร์ก็จะสั้นๆนะ ไม่กี่เดือนเองอะ สามสี่ เดือน บางทีก็ ห้า เดือนแล้วแต่ อ่า ปีนี้นะคะ ซัมเมอร์ช้ามากเลยอะ ก็เลยปลูกผักช้า แต่ว่าก็ปลูกอย่างละนิดละหน่อยอะค่ะ ไม่ได้ปลูกเยอะมากมายนะคะ เห็นไหม ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าเราต้องเก็บรากไว้ทำกับข้าวนะคะ รากอันนี้ใส่ freezer ไว้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ต้นอวบมากเลยอะ เห็นไหม ต้นอวบมาก และถ้าปลูกในกระถางอะ รากเขาก็จะไม่ใหญ่นะคะ แต่นี่ก็โอเคแล้ว ก็ ก็ดีใจแล้ว ได้เห็นรากผักชี เห็นรากผักชีอยู่ที่ ที่นี่นี่ดีใจยิ่งกว่าได้ทองอีก เห็นไหม นะคะ แล้วอันนี้เราก็สามารถไปเป็นของฝากได้ด้วยนะ บางครั้งเวลาเราทำหมูปิ้งทำอะไรอย่างเงี้ย เราใส่ freezer ไว้ ถึงเวลาจะทำเราก็เอารากออกมาตำใส่กระเทียมพริกไทย ก็ไปหมักได้ ทำหมูปิ้ง ทำหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Chalita ตัวเล็กเลย ลองไปปลูกกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ